โอเค ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับ Lisa Slot X หนึ่ง นะคะ ตอนนี้นะคะ ลิซ่ามี สี่ ช่องนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปกดติดตามไว้ทั้ง สี่ ช่องเลยนะคะ ตอนนี้มี Lisa Slot X หนึ่ง Lisa Slot X สอง ลิซ่าพารวย ลิซ่าพาทัวร์นะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ไม่ใช่ช่องลิซ่านะคะ ทุกคน ก็จะมีทั้ง สี่ ช่องนะคะ ช่องหลักของลิซ่าก็คือปิวไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็น Lisa Slot X หนึ่ง เป็นช่องหลักของลิซ่านะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปกดติดตามไว้ทั้ง สี่ ช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแจกเครดิตฟรีทุกเดือนนะคะ ทั้ง สี่ ช่องเลยนะคะ ไม่มีจำกัดนะคะทุกคน ส่วนใครนะคะ อยากได้เครดิตฟรีก็ไปกดติดตามไว้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะมาอยู่ที่ Rider Jane นะคะ สาว Rider Jane ของเรานะคะ วันนี้ก็พกทุนมา พันห้าร้อย นะทุกคน มาเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้า เช่นเคยนะคะ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะคะ แตกแล้วก็ได้ชัวร์นะทุกคนนะ โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้สาว Rider Jane ของเรานะ กับงบ พันห้าร้อย นะ ลิซ่าจะ bet หกสิบ บาทนะทุกคน อย่าลืมเปิดเทอร์โบนะ หมุน auto auto ไปเลย อะไรก่อนเคียวลินนั่นเนี่ย auto ไปเลยทุกคน หนึ่งพัน ครั้งนะ เออ มาดูกัน อ้าว มาถึง scatter scatter โอ้โห ไม่เข้านะทุกคน ขาดตัวเดียว scatter ลูกรัก โอ้โห ไม่มาแม่ ถ้ามานี่คือสวยเลยนะเนี่ย สาวไรเดอร์เจนของเรานะทุกคน วันนี้จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน จะไม่เล่นแบบว่าบ้าระห่ำนะทุกคน จะเล่นแบบถ้าได้มากกว่าทุนนิดนึง หรือว่ามากกว่าทุนแบบ เออวันนี้อย่างทุนลิซ่าเอามาพันห้าทุกคน ถ้าได้แบบสี่ห้าพันก็หยุดแล้วนะทุกคนนะ น่าจะไม่ไปอะไรขนาดนั้นนะทุกคน วันนี้เล่นแบบพอหอมปากหอมคอนะ กับสาวไรเดอร์เจนของเรานะ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วย แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากช่องเก่าด้วยนะคะ ก็อยากให้กดติดตามไว้ทั้งสี่ช่องเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผลพลอยได้ของเพื่อนๆก็คือลิซ่าจะมีแจกเครดิตฟรีนะคะ ก็ให้ทุกเดือนเลยนะ แต่ว่าความพิเศษของมันคือลิซ่าจะแจกทั้งสี่ช่องเลยทุกคนอะแต่ละวันก็ ก็คือภายในเดือนนี้สี่ช่องเนี้ยมีแจกเครดิตฟรีนะ แต่ว่าจะไม่บอกว่าแจกวันไหนนะทุกคน ก็จะให้สิทธิ์คนที่ติดตามทุกวันนะคะ ก็จะแจกไม่บอกวันด้วยนะทุกคน ใครที่รับชมทุกวันก็จะได้เปรียบนะทุกคน มีโอกาสได้เครดิตฟรีก่อนใครเลยนะทุกคนนะ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนนะทุกคนก็คือ อย่างสมมติว่าลิซ่าแจกวันนี้ อันนี้อันนี้คือสมมตินะทุกคน ถ้าแจกวันนี้ก็คือจบภายในวันนี้นะทุกคน แต่ถ้าใครมาดูย้อนหลังก็คือ จะมาทักขอย้อนหลังไม่ได้นะทุกคน ก็คือจบณวันนั้นเลยนะทุกคน ต้องดูวันที่นะ อัปเดตวันต่อวันนะคะทุกคน เออ คอแหบคอแห้งอีกแล้ว <laughs> คอแหบคอแห้งอีกแล้ว เฮ้ย ฟรีเกม น่าจะได้เข้าปะ แต่ทำไมไม่เข้า ฉันงงมากนะ งงมากไหม ถามเองตอบเอง ถามอะไรตอบได้ ไม่ใช่อับดุลนะเว้ย ขยายหน้าหน่อย ถามอะไรตอบได้ ตอบได้สิวะ ก็ ก็คือทำใจอยู่นะทุกคน เพราะว่าช่องหลักวิวนะทุกคน ก็อย่างที่ใคร ถ้าใครติดตามลิซ่ามาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่า นะ ลิซ่ามาจาก เริ่มต้นมาจาก ศูนย์ทุกคน <laughs> ก็เริ่มต้นจากศูนย์อีกนะ ช่องปิวเพราะว่าโดนนะคะ พวก เอ่อ แบบดูดคลิปของลิซ่าไปลงนะ และสร้างช่องเป็นชื่อลิซ่าเองนะ คือแบบ ก๊อปไปนะ แล้ว แล้วคืองงกับ YouTube เหมือนกันว่ามาแบนช่องหลักนะ ไอช่องอีก๊อปก็ไม่แบนนะแม่ ฉันก็งงนะ คือทำไมไม่เล่นเอง ทำไมต้องมาเอาของลิซ่าไปลงด้วย เออ แล้วมันเดือดร้อนคนอื่นมาก ตอนเนี้ย เดือดร้อนมาก คือเขาว่าเห็นแก่ตัวมากเลยนะ <laughs> อันนี้คือแบบเล่าให้ฟังว่า เออ ทำแบบว่าเห็นแก่ตัว เขาแบบไม่ทำ ไม่เล่นเองอ่ะ เออ ฉันงงมากนะแม่ ก็บ่นไปทุกคน เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ <laughs> แต่เริ่มต้นใหม่บ่อยๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน เออ รู้สึกท้อแท้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ลิซ่าชอบนะ เล่น รัก รัก YouTube ทุกคน แต่ YouTube ไม่รักลิซ่าว่ะ <laughs> อะไรวันเนี้ย พูดเองน้อยเอง นะ อ่ะ ล่าสุด Rider Jane เราฟรีเกมไม่เข้าเลยอะทุกคน Rider Jane ของเรา เออมา แมวมา ขาดแมวช่องกลางได้ไงวันเนี้ย อยากเข้าฟรีเกมอะ อยากเข้าฟรีเกมบอกตรงๆ ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยาก มีแต่ผมที่ไว้ใจได้ เออ ทุนพันห้าตอนนี้แตกมาสี่พันแล้วทุกคนนะ ได้อยู่ทุกคน ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากอยู่มีแต่ผมที่ไว้ใจได้ โอ้ยจ้า ไม่ใช่จ้า โอ้โหไรเดอร์เจนวันนี้ฟรีเกมแข็งมากอะทุกคน ไม่เข้าเลยนะ ไม่เข้าเลยอะนะ งงมากแม่ ไม่เข้าเฉย มันก็แข็งเกิน แข็งเกินปุยมุย <laughs> ทุกคน นี่น่าดูอันนี้สอบใบขับขี่ครั้งแรกที่มอไซค์ผู้หญิงขับทุกคน <laughs> ขับไม่ โอ้ my god ฉันจะเจออะไรแบบนี้เนี่ย ฉันเจออะไรเนี่ย เจออะไรก่อนขำไม่ไหวแม่ หยุดที่ห้าพันดีไหมทุกคน โอ้โห เอาไงอีกสักนิดนึงไหมทุกคน ส่งแต่ไรเดอร์เจนวายออกมาทุกคน ไม่ส่งฟรีเกมมาเลยอ่ะ ไม่ส่งฟรีเกมมาให้ฉันเลยอ่ะ อุ้ย อันนี้สวย สวย เออมา ฟรีเกมไม่ต้องแล้วนะทุกคน หยุดที่ แปดพัน ดีไหมทุกคน หรือว่าไปต่อดี ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีล่ะ อุ๊ย เฮ้ย ฟรีเกมมา ขาดตัวเดียวเท่านั้นทุกคน ฟึบ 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 ไม่มาด้วยอ่ะ โอ้โห แมวน่าจะมาช่องแรกให้หน่อยนะทุกคน ไม่มา ไม่มาตามเคย เป็นไปได้ยังไง ไม่มา เริ่มจะไม่ไหวกับไรเดอร์เจนแล้วนะทุกคน เริ่มจะไม่ไหวกับไรเดอร์เจนแล้วนะตอนนี้ จบไหม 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 มา อีกร้อยหนึ่งมา จะจบแล้วทุกคน เอาแค่เจ็ดพันนี่แหละ โอเคทุกคนนะคะ ลิซ่าหยุดอยู่ที่ เจ็ดพัน นี่แหละทุกคนนะ ก็ถือว่าได้กำไรมานะทุกคนนะ ไรเดอร์เจนนะ ใครที่อยากจะเล่นไรเดอร์เจนนะคะ เหมือนลิซ่าก็สามารถไปเล่นได้นะทุกคนนะ ทดลองเล่นได้ อุ๊ย ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะตอนนี้นะ ลิซ่าไม่ได้เข้าไปดูนะทุกคน อ่ะ ใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลิซ่าด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ส่วนใครนะคะ จะเล่นค่ายเดียวกับลิซ่าก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน หรือว่าใครหาลิงก์ไม่เจอนะคะ ก็ไป search หาใน Google นะคะทุกคน เมกาเกม หกห้า นะ ลิซ่าเล่นค่ายนี้ค่ายเดียวนะคะ เพราะว่าแตกจริงจ่ายจริงนะทุกคน อ่ะ วันนี้ได้กำไรมา ห้าพันห้าร้อย บาททุกคน วันนี้เอาพอหอมปากหอมคอนะคะ ไปแล้วทุกคน เจอกันเกมหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่องทั้งสี่ช่องไว้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน See you see you ค่ะ